เออ
เออแบบนั้นแหละใช่ใช่
มันทำไม่ได้ ไม่เอา อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องNanaraChannel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนานารา Channel ค่ะ วันนี้นารามาเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ แม่เพิ่งซื้อให้ค่ะ เลยมาลองหัดเล่นดู ตอนซื้อวันแรกหนูก็ทรงตัวได้เลยนะ คิดว่าไม่น่าจะหัดยากมากนะ แต่เจอพื้นไม่เรียบก็ถ่ายยากอยู่ นาราชอบแบบพื้นเรียบๆค่ะ
ไปข้าวมาแล้วไปข้าวมาแล้ว
และหนูก็ดูวิธีเล่นจาก YouTube ด้วย
เออ
พ่อทำได้ยังไง
อ่าพอเราได้
ไม่รู้จักเลยสิ
เราก็จะมาทำท่าวัดใจกันนะครับนั่นคือเอาแผ่นไว้ใต้เท้าอย่างนี้
ดูไปดูมาก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ฝึกทีละข้างก่อนฝึกข้างที่เราถนัดก่อนอย่างเจฟก็ลองข้างซ้ายก่อนมีนก็ลองข้างขวาก่อนดันทีละข้างใช้ขาซ้ายเราดันแผ่นเราข้างหนึ่งอ่าอย่างนั้นแหละ ทีละข้างทีละข้างแล้วก็ลองข้างไม่ถนัด
ทำได้เลย
อ่าใช่แล้วเจฟก็ฝึกเกงขาเดียวก็ได้
อ๋อแต่คนถนัดข้าง อ๋อแต่คนถนัดข้างซ้ายเนาะ
ฝึกเก่งไว้เอาสักห้าวิ หนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างเงี้ยเราขาเด็กเขาแบบว่าเหยียบให้ติดน็อตไปเลย เออนั่นแหละ เก่งเก่งเก่งไหม ให้เราทรงตัวได้งอเข่าเออเราต้องโน้มตัวไปข้างหน้า เออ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 เฮ้ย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 มาแล้ววะ เออดันอีกลองดันอีกลองดันอีกหน่อยลองดันอีกหน่อย ขาหลังเวลาขึ้นขึ้นตรงน็อตเออนั่นแหละ
อุ้ยอันนี้หนูทำได้
เวลาเจฟยืนอ่ะขาหน้าเจฟต้องติดพอเจฟติดน็อตปุ๊บขาหลังเจฟขึ้นก็ต้องยืน
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออ
เออแบบนั้นแหละใช่ใช่
มันทำไม่ได้ นี่เหรอ
ใช่อย่างนั้นแหละ
ออกไปลุยกันเลยดีกว่า ไปปฏิบัติจริงๆเลย
เข้าป่าแล้ว เข้าทางทางแล้ว เลี้ยวไม่เป็น <laughs> เขาทำอย่างนี้กันเหรอ <laughs> มันต้องเลี้ยวเองดิ
ก็อันนี้มันสเก็ตบอร์ดไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตอ่ะ
Yeah.
โอ้ย เหมือนกันแหละ
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
อื ม
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
เลี้ยวไม่เป็นเลี้ยว ไม่เป็น อะไรเนี่ย
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
นี่คือการเลี้ยวใช่ไหม
You got me fucked up, let me show you what's up.
เออ
Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you
ไม่เป็นไรถ่ายไปอีกถ่ายไปอีกใช่ไหม
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เข้าป่าแล้ว
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ และจะมาอัปเดตการเล่นให้ดูอีกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง NanaraChannel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย